โอ้เอาการอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ สุดยอดเลยแดด อาจารย์ยอดกับ ไม่สอเสมียนกับปลัดเบิ้ลโมมามื้อนี้สงสัย ติดงานบุญมา ปลัดเบิ้ล สงสัยติดงานบุญไปเพื่อนไปเข้าห้องกันเข้าไปเอาเรื่องสล็อตกันต่อ ครับ เดี๋ยวพักกันยกกันเพื่อนพักกันยกกันใกล้ละใกล้ละ ไปเตรียมรถแล้วล่ะ อ๋อไง แดดคักแดดคัก ก็แดดอีดีไป นะครับแดดก็ต้องสู้แล้วเนาะเพื่อน เสียสล็อตหลายเลย <laughs> หาเงินใส่หนีตัวเพื่อน ครับพี่น้อง อาจารย์ยอดเรา กะจิมาแชร์ ประสบการณ์เกี่ยวกับความเจ็บปวดแสนโหดร้ายของสล็อตนี่นะครับมัน นี่แหละครับเหตุงานหนักๆก็ย้อนสล็อต สล็อต บาคาร่านี่แหละ พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อยนี่แหละปัญหามัน <laughs>
เลี้ยงเหล้าหนูหน่อยเต้
ถึงแดกแต่เขาโอนแต่เขาโอนไปยอดโอน จนร้อนยอดถอนมามีมาขอเรากินอยู่ พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อยโอ้ตายไม่เอา ไม่ทุนเขาแล้วเขาไม่เอาเงินเขาไหนไปเลี้ยงเรามันวะ ปอก8แล้วไม่มาปอกเก้า เปิดมา8แล้วเพื่อนมึงรู้มึงเคยเป็นปะ
แม่น
เปิดมา8แล้วกูดีใจแล้วไปมันเปิดมา9มึงรู้โอ้โห โหดที่ไหน เนี่ยครับเอาเรื่องของการพนันเนี่ยมัน หลายคนถามมาพี่น้อง ว่า มันหลอกหยุดบอมันจังทันจังสี่บอมันนั่น โกงเขาบออีก แต่ว่าบางเว็บนี่ก็ผมก็จะตอบเลยว่าบางเว็บนี่ตามประสบการณ์ผมนะครับนะอันนี้อย่าด่ามานะครับพี่น้อง ตามประสบการณ์นี่ผมว่า บางเว็บนี่ล็อก แต่ว่าถามว่าบาคาร่านี่มัน นั่นบอมันก็ถามว่าโกงบอมันก็ หนึ่ง มันกินความโลภเขาครับพี่น้อง ได้แล้วยังอยากได้หลายได้หลายไปเรื่อย ผมถามว่ามันบ่พอหรอก เมืองพรบ่มีพี่น้องมีแต่เมืองพ้นนี่แหละ เบิ่งเอารถเมืองพ้น <laughs> ก็ยอด โอ้อาจารย์ยอด อาจารย์ยอดมาเชือดมานี่ <laughs> ก็ นี่อย่างนั้นพี่น้อง ถามว่าเล่นได้ก็คนเล่นแบบ บังคับเจ้าของได้ก็เล่นได้ได้พี่น้องนะบ่ว่านั่น คนที่ว่าบังคับจิตใจเจ้าของได้เด่นเพราะ นั่นเนี่ยมันก็บ่เป็นหยัง แล้วเล่นแล้วมันเกิดความโลภหลายกว่าเก่ามันก็ คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยมัน มันกินความโลภเฮาหนึ่งสองบางเว็บมันก็โกงพี่น้อง โอนจนร้อนยอดถอนบ่มีจำเอารถ <laughs> พี่น้องเอ้ย เนี่ยอาจารย์ยอดเราเคยเป็นแล้วนี่ โอนเบิดมือมาแล้วมันมาเพื่อน ยอดแม่งเกือบ 3,000 เห็นบ่
แม่น
3-4,000 บ่ให้เฮาถอนจักเทื่อมึงดูโอนไปปั๊บบ่ให้เฮาได้เกิดเลยนะครับ นั่นก็มีบางเว็บ นี่ถ้าโอนเข้าไปแล้วก็บ่ให้ กินเฮาไปซื้อดิบ่ให้เอาเงินเฮาไปซื้อดิ ก็มี หลายแบบนั้นก็ได้ นี่ก็ได้ ด่าแอดมินนั่น <laughs> เถียงกับแอดมินจนนั่นก็ยังบ่ให้เฮาอยู่ คิดว่าเฮาผิดนั่นผิด กติกาผิดเงื่อนไขมันไปซั่นน่ะบ่ให้เฮาซื้อนี่ เราถามว่า เอาอีหลีผมก็ เคยเติมเงินไปเทื่อนึง900ผมเล่นได้เกือบ 50,000 นะครับท่านอันนี้เรื่องจริงครับ บ่แม่นเกือบละ 50,000 เลยล่ะ แต่แรกๆมันอาจจะล่อให้เฮาก็ได้มันล่อเหยื่อเฮา เล่นใหม่ๆครับช่วงใหม่ๆ เล่น รู้สึกว่าช่วงนั้นเล่นบาคาร่าครับบาคาร่า ไหล ไหลจนโอ้แทงยังไงก็ถือครับพี่น้อง เอาแต้มเดียวมันยังมาบอดเดียว เพื่อมันให้เฮา เปิดมาเฮาแต้มเดียวสิเสียแล้ว มันเปิดมาแต่บ่มีแต้มเฮากินนั่นอีก แค่นี้ได้กินครับพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นกลลวงของระบบ AI เขานะครับ เพื่อไอ้ คล้ายๆว่ามันเฮ็ดให้เฮาตายใจนะ คล้ายๆจังซี่ประมาณนี้ ถามว่า นั่นบ่เฮามันอยู่ที่คนแหละครับผมเป็นคนรูปเอาหลักๆตรงๆเลยผมก็โลภมากแล้ว เขาก็เป็นปลาอยากกินเหยื่อนะครับ คือเหยื่อมันก็ก้อนโตผมก็อยากฆ่าเพื่อนนะ ก็ นี่ก็บ่โทษไผอันนี้โทษเจ้าของอีกคือเก่า เอาความโลภเฮาเนาะ ว่า ถามว่านี่มีคนผมก็บ่อยากเฮ็ดเรื่องแบบนี้หรอกมีคน สำหรับแนะนำผมมาว่า มึงเคยพลาดแล้วมึงก็แชร์ประสบการณ์ให้คนที่ว่าเขาเพิ่ง คิดอยากเรียนกำลังจะเรียนนี่ฮู้แหน่ ว่ามันเป็นจั่งใดสล็อตพวก การพนันนี่มันก็ โอ้หลายรายอยู่เด้พี่น้อง บ้านแตกสาแหรกขาดหลายรายอยู่เด้ผมก็เกือบไปกันนี่พี่น้อง ยังแต่ว่า ยังแต่เสือกนะครับที่ผูกคอตายเกือบเลยนะครับนี่อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงเตรียมแล้วว่าจะผูกแล้ว แต่ว่าบ่ คือถึงหน้าแม่ก็บ่กล้าพี่น้องอันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง ผมเกือบแล้วแต่ผมบ่อยากให้ไปทำลายชีวิตผู้อื่นผมบ่ทำลายดอกผม บางเทื่อผมก็คิดนำแม่อยู่ นี่ล่ะมันอาจจะ มีอาจสิชั่วอยู่ก็คิดถึงเล็งเห็นนิดๆหน่อยๆ คิดโตนลาวนะครับ หลักๆคือแม่ผมคือตกต่ำนำผมหลายฮะ ผมก็อยากเฮ็ดให้ลาวขึ้นมา ให้ลาวมีความสุข อย่างน้อยก็ลาวยิ้มได้ก็พอละ เอา ต่อไป อันนี้ เนี่ย มาไอ้พวกดราม่าอีกแล้ว อย่าเพิ่งดราม่านะครับ มึงก็ดีแฮะอีกแล้ว พวกดราม่า โอ้ ผมบ่ได้ดีดอก ผมก็ทุกรูปแบบความชั่วคือกันแหละ <laughs> แต่ว่าถึงคราวมันก็ ถึงเวลามันก็ต้องหยุดครับพี่น้อง สังขารมันบ่เที่ยงแท้ดอก ผมก็บ่ได้เฮ็ดไป ผมบ่ได้หวังรวยดอก ผมก็เฮ็ดเอาชีวิตไว้ หวังหลักๆก็คืออยากหาเงินใช้หนี้ก่อน ตอนหนี้มันหลายหลายนะเพื่อน ตู้ห่าวมันสร้างตึก โอ้ มันเอาเงินหอบไปสร้างตึกแล้วเพื่อน เฮาสิต้องหาเงินคืนคนที่เฮายืมมานะเพื่อน <laughs> โอ้ ผมก็ว่าบอกตรงๆว่าผมก็หนักอยู่ แต่ว่าบ่ยอมแพ้หรอกพี่น้อง สู้ครับ ไผสิว่าจั่งใด เพราะผมบ่สนใจละ ซุมื้อนี้ผมก็สู้ เพราะว่าคนเฮาก็มีสิทธิ์คิดเบิดทุกคนเนาะครับเนาะ คนก็ เฮาไปสนใจความคิดคนอื่นหลายก็บ่ดีดอก เฮาสนใจคนที่ดีกับเฮาดีกว่าเนาะพี่น้อง กะบ่ว่ากัน เอาเรื่องแหน่ เอาเรื่องโลมาเนาะเพื่อน ไป ไอ้เรื่องไอ้สล็อตมา สล็อตการพนันนี่ก็ หลักๆมันก็ถามว่าโกงบ่ มันกินเฮาอยู่ 80% นะครับพี่น้อง เอาแค่นี้แหละ อีก 20% ก็คือวัดดวงไป แม่นแทงไฮโลตามงาน งานศพ งานเฮือนดีอย่างที่ อันนี้ไฮโลถ้าเจอวัดดวงมันก็ดีไปแม่นบ่ครับ เจอรีโมทมันกิน 100% นั่นครับ ตอนนี้มันก็ดีกว่าไฮโลตามงานอยู่หน่อยนึง เพราะเอาเล่นได้แล้วก็ถอนได้ ถอนแบบเล่นแบบคลายเครียดก็ได้อยู่ ถ้าคนเล่นเป็นนะครับ แต่ว่าผมบ่แนะนำให้เล่นดอกพี่น้อง อย่าไปเล่นมัน เล่นไปแล้ว มันคำนวณระบบ AI มันคำนวณระบบพฤติกรรมของมนุษย์มาแล้ว ว่ามันคน <laughs> มนุษย์ทุกคนมันมีความโลภบ่เพื่อน เนี่ย อาจารย์ยอดเราบ่มีเมียเรายังโลภ 10,000 เรายังบ่ถอนอยู่นี่ เล่นได้ 10,000 ยังบ่ถอนนะพี่น้อง เอา แม่นบ่เพื่อน
แม่น
แชร์ให้พี่น้องเพิ่นฟังหน่อยเพื่อน
ต้องอยากได้หลายกว่านี้อีก
อยากได้หลายกว่านั้น
เล่นไปเล่นมากะบ่เหลือ
เออ มันเป็นความรู้ให้พี่น้องเพิ่น เพิ่นคิดอยากเล่นไง
เออ พอละ บ่เข้ากล้องแล้ว
แม่นบ่ ครับ ก็ฝากไว้พี่น้องแค่นี้แหละครับ ไผคิดอยากเล่นก็เล่นได้ครับ อยู่ที่เจ้าของนี่แหละ
แม่น
บ่ได้ว่ากันอันนั้น อันนี้บ่ได้ห้ามให้ บ่ได้มีอย่าไปเล่นด้วยนี่ ผมบ่ได้ว่ากันเด้อครับ อันนี้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆ อย่าไปดราม่าอีกละ โอ้ บักคนดีบักไง อย่าไปเว้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผมซัวคือกัน